ຍິ້ມ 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 ຍິ້ມ.
เบอร์จะดูมือหนึ่งไหม นี่ดูก่อนได้ตัวเนี้ยค่ะ
ສະບາຍດີເນາະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ມື້ນີ້ຊິໄປເລາະຕະຫຼາດໄປຊື້ໂທລະສັບກ່ອນ. ເຂົາຊວນໄປ ເຂົາຊິຊື້ໂທລະສັບໄປຝາກນ້ອງຢູ່ບ້ານ.
บอกให้ไป ไอ้มันขยะลงมาคุยขยะ.
ດຽວໄປຮອດຕະຫຼາດຊິຖ່າຍໃຫ້ເບິ່ງນະພີ່ນ້ອງ. ຕອນນີ້ກຳລັງຊິໄປ ພີ່ນ້ອງມາເບິ່ງຕະຫຼາດ ມາເລາະເບິ່ງໂທລະສັບ. ເລາະເບິ່ງໂທລະສັບພີ່ນ້ອງ.
2,000 กว่า
ຍິ້ມ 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 ຍິ້ມ
1,000 กว่าบาทมีไหม 1,000
ຍິ້ມ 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 ຍິ້ມ
1,200 ได้ไหม
ຍິ້ມ ຍິ້ມ
ได้ไหม
ຍິ້ມ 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 ຍິ້ມ.
เบอร์จะดูมือหนึ่งไหม นี่ดูก่อนได้ตัวเนี้ยค่ะ ถ้าดูราคาเท่าไหร่ ตอนนั้นมันจะเป็นรุ่นเก่าแล้ว มันจะเล่นมือหนึ่งไม่ได้ ตัวเนี้ยของตัวใหม่ค่ะ เพราะว่าราคาถูกใช่ไหม เพราะว่ามันจะเล่นเครดิตแบบเนี้ย เดี๋ยวมีอะไรใส่ชาร์จเลย แล้วก็ทำไปทำอะไร เอาปะ เอาไหมพี่
ເຊັກສາຍຊາດ. มีอะไรแถมบ้าง
มีสายชาร์จอย่างเดียวพี่
สายชาร์จอย่างเดียวเหรอ
ค่ะ